สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขณะนี้ท่านกำลังติดตามรับชมรายการรักไม่รู้โรยนะคะดำเนินรายการที่คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะวันนี้นะคะเรามาพบกันนะคะกับแขกรับเชิญนะคะอาจารย์กนกอรมังกรประดิษฐ์นะคะซึ่งท่านผู้ชมนะคะสามารถติดตามรับชมเราได้ที่ Facebook สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ NURADIO นะคะวันนี้นะคะท่านอาจารย์กนกอรจะมาร่วมพูดคุยกับเราในเรื่องของการช่วยเหลือเบื้องต้นนะคะกรณีที่มีสิ่งแปลกปลอมอุดกั้นทางเดินหายใจในเด็กทารกนะคะอายุน้อยกว่า1ปีนะคะค่ะ การช่วยเหลือเบื้องต้นนะคะในกรณีที่มีสิ่งแปลกปลอมอุดกั้นทางเดินหายใจนะคะเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากนะคะเพราะว่าหากได้รับการช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีนะคะอาจารย์ก็คือจะป้องกันในเรื่องของสมองขาดออกซิเจนได้นะคะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเหตุการณ์นี้นะคะอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนะคะบางทีเนี่ยอาจจะเกิดในช่วงการรับประทานอาหารหรือว่าบางทีเนี่ยเด็กอาจจะวิ่งเล่นในช่วงที่กำลังทานขนมอยู่นะคะก็จะทำให้เกิดการอุดกั้นทางเดินหายใจได้อย่างเฉียบพลันนะคะหากเรามีความรู้นะคะเราก็จะสามารถช่วยบุตรหลานของเราได้อย่างทันท่วงทีนะคะแต่ถ้าในกรณีที่เราไม่มีความรู้นะคะก็คือจะไม่แนะนำนะคะก็คือให้รีบพาส่งโรงพยาบาลทันทีนะคะแล้วก็ระหว่างส่งโรงพยาบาลเนี่ยให้งดน้ำงดอาหารนะคะแล้วก็พร้อมทั้งนำอุปกรณ์หรือว่าเศษอาหารนะคะที่คิดว่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดการอุดกั้นทางเดินหายใจเนี่ยนำไปโรงพยาบาลด้วยนะคะเพราะว่าจะเป็นประโยชน์กับ ทางคุณหมอนะคะจะได้ตรวจว่าน้อง รับประทานอะไรเข้าไปแล้วก็มีสิ่งอะไรอุดกั้นทางเดินหายใจอยู่ค่ะอาจารย์
ค่ะ แล้วในส่วนของตรงนี้เด็กๆเหล่านี้เขาจะมีอาการและอาการแสดงอย่างไรบ้างคะที่เราจะสามารถประเมินได้ค่ะ
ค่ะสิ่งที่เราจะสามารถสังเกตได้นะคะในกรณีที่เด็กยังมีสตินะคะแล้วก็ในกรณีที่เด็กหมดสตินะคะที่เราจะพบเจอบ่อยๆก็คือเด็กจะมีอาการไอนะคะเด็กบางคนเนี่ยยังสื่อสารไม่ได้ก็จะมีอาการก็คือนำมือเนี่ยมากุมบริเวณคอค่ะอาจารย์
อืม
แล้วก็จะมีอาการ
ลักษณะแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีอาการหน้าเขียวนะคะบางคนเนี่ยจะพูดไม่มีเสียงหรือว่าถ้าเป็นเด็กเล็กๆนะคะก็จะร้องไห้ไม่มีเสียงนะคะเสียงจะหายไปเลยดังนั้นนะคะถ้าผู้ปกครองเจอเหตุการณ์นี้นะคะแสดงว่ามีการอุดกั้นทางเดินหายใจนะคะให้รีบช่วยเหลือทันทีเลยนะคะ
อืม อืม ค่ะแล้วพอผู้ปกครองทราบแล้วว่าเขามีอาการเหล่านี้ดังนั้นเราจะมีวิธีการหรือว่าแนวทางในการช่วยเหลือเบื้องต้นของเด็กกลุ่มนี้อย่างไรบ้างอะคะ
ค่ะอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะคะก็คือถ้าไม่รู้วิธีนะคะก็คือรีบนำส่งโรงพยาบาลนะคะหรือถ้าไม่สามารถไปโรงพยาบาลได้นะคะให้โทรเรียก 1669 ค่ะอาจารย์ ก็คือเป็นเบอร์โทรที่สามารถให้รถพยาบาลเนี่ยไปรับผู้ป่วยที่บ้านได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นเด็กเล็กนะคะที่มีอาการหน้าเขียวนะคะร้องไห้ไม่มีเสียงแต่ยังรู้สึกตัวดีอยู่นะคะ เราก็จะมีวิธีการช่วยเหลือนะคะ วิธีการช่วยเหลือในที่นี้นะคะ จะเป็นขั้นตอนที่ช่วยเหลือที่เรียกว่า Five Back Blow and Five Chest Thrust นะคะ ก็คือเป็นวิธีการตบหลัง 5 ครั้ง แล้วก็กดหน้าอก 5 ครั้งนะคะซึ่งจะมีวิธีการดังนี้นะคะ
อืม
อย่างแรกนะคะจะให้ผู้ช่วยเหลือเนี่ยนั่งลงบนเก้าอี้นะคะ หรือว่าถ้ากรณีที่ไม่มีเก้าอี้นะคะ จะให้คุกเข่าค่ะอาจารย์
อา
นะคะแล้วหรือจับเด็กวางบนตักก็ได้นะคะ ถ้าทำได้เนี่ยทางที่ดีก็คือควรจะถอดเสื้อผ้าเด็กออกนะคะ แต่ถ้าเร่งด่วน
อืม
ไม่สามารถถอดทันก็คือสามารถทำได้ดังนี้นะคะ เริ่มแรกก็คือใช้นิ้วมือเนี่ยประคองนะคะ เวลาประคองเนี่ยต้องระวังนะคะ ให้ประคองบริเวณ กรามนะคะ แล้วก็อย่าลืมว่าเวลาประคองเนี่ยอย่าไปจับบริเวณลำคอ
อืม
ถ้าจับบริเวณลำคอเนี่ยจะไปอุดกั้นทางเดินหายใจของเด็กได้นะคะ ให้ประคองกรามกับศีรษะเท่านั้นนะคะ แล้วก็วางเด็กลงบนท่อนแขนนะคะ ในลักษณะที่ศีรษะต่ำกว่าลำตัวค่ะอาจารย์ แล้วก็อาจจะพักบน แขนหรือว่าบนหน้าขาก็ได้นะคะ ระวังก็คืออย่างที่บอกก็คือใต้คางกับคอเด็กเท่านั้นนะคะ จากนั้นนะคะใช้สันมือนะคะ ตบบริเวณกึ่งกลางสะบักทั้งสองข้างนะคะ ในแนวเฉียงลงนะคะ ในแรงที่มากเพียงพอนะคะ ให้สิ่งแปลกปลอมเนี่ยหลุดออกนะคะ ซึ่งเราจะตบ 5 ครั้งนะคะ 1 2 3 4 5 หลังจากทำครบ 5 ครั้งนะคะ ให้พลิกตัวนะคะ เด็กกลับมาอยู่ในท่านอนหงายนะคะ จากนั้นเนี่ยให้ใช้มือสองข้างนะคะ ประคองตัวเด็กนะคะ วางเด็กเนี่ยวางบนท่อนแขนนะคะ ของมือนะคะ จากนั้นเนี่ยประคองศีรษะในลักษณะที่เรารู้สึกว่าเด็กมั่นคงปลอดภัย ให้ศีรษะเนี่ยต่ำกว่าลำตัวนะคะ จากนั้นเนี่ยกดบริเวณอก 5 ครั้งนะคะ ตำแหน่งที่กดเนี่ยเขาบอกว่าให้กดบริเวณกึ่งกลางกระดูกหน้าอกส่วนล่างนะคะ ใต้ต่อเส้นราวนมเล็กน้อยนะคะ กดครบ 1 2 3 4 5 นะคะ แล้วก็หากกดครบแล้วเนี่ยตรวจดูว่าสิ่งแปลกปลอมเนี่ยอยู่หรือว่าหลุดออกมาหรือเปล่า ในกรณีที่สามารถมองเห็นสิ่งแปลกปลอมเนี่ยให้สามารถใช้นิ้วเนี่ยกวาดสิ่งแปลกปลอมออกมา แต่ในกรณีที่มองไม่เห็นหรือว่าสิ่งแปลกปลอมเนี่ยเห็นแล้วอยู่ลึกไม่สามารถกวาดออกมาได้ ให้ทำการตบหลังแล้วก็กดหน้าอกต่อนะคะ อย่าเพิ่งกวาดออกมา เพราะว่าหากมองไม่เห็นหรือว่าเห็นไม่ชัดเนี่ยเวลาที่เรากวาดไปเนี่ยจะทำให้สิ่งแปลกปลอมเนี่ยลึกเข้าไปหลุดลึกเข้าไปมากกว่าเดิมนะคะ หากเด็กมีอาการหมดสติหรือว่าเขียวมากขึ้นนะคะ ให้รีบโทรเรียกเลยก็คือ 1669 นะคะ แล้วก็จากนั้นเนี่ยก็จะมีวิธีการช่วยเหลือในกรณีที่เด็กหมดสติด้วยค่ะ
อืมแสดงว่าถ้าเด็กมีอาการเหล่านี้ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้เด็กมีโอกาสหมดสติได้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ เพราะว่าเด็กจะขาดออกซิเจนค่ะ เพราะว่าสิ่งอุดกั้นเนี่ยจะไปอุดกั้นในหลอดลมทำให้เด็กเนี่ย
อืม
มีการขวางกั้นของระบบทางเดินหายใจก็จะมีอาการเขียวค่ะ
ในระหว่างที่เราโทรตาม1669ระหว่างนั้นเราสามารถให้การช่วยเหลือเด็กได้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ
ในกรณีที่หมดสติ
ใช่ค่ะในกรณีที่หมดสติเนี่ยเราจะมีวิธีการช่วยเหลืออีกแบบหนึ่งนะคะถ้าในกรณีที่หมดสติเนี่ยถ้าเราอยู่คนเดียวนะคะให้เราใช้วิธีก็คือร้องตะโกนนะคะขอความช่วยเหลือก่อนนะคะเพื่อจะให้มีผู้ช่วยอีกคนหนึ่งนะคะหลังจากผู้ช่วยมาถึงแล้วนะคะเราจะขอให้ผู้ช่วยเนี่ยโทรเรียก1669ให้เรานะคะระหว่างนั้นเนี่ยเราจัดผู้ป่วยนะคะอยู่ในท่านอนหงายหรือว่าจัดเด็กนะคะอยู่ในท่านอนหงายบนพื้นราบนะคะจากนั้นนะคะเริ่มทำการกดหน้าอกนวดหัวใจทันทีนะคะโดยที่ไม่ต้องคลำชีพจรนะคะในกรณีที่ไม่มีทักษะในเรื่องของการคลำชีพจรสามารถกดหน้าอกได้เลยนะคะ
อืม
วิธีการดูตำแหน่งนะคะบริเวณที่กดหน้าอกเนี่ยเราจะกดหน้าอกบริเวณกึ่งกลางนะคะให้เราดูตำแหน่งก็คือระหว่างแนวหัวนมด้านซ้ายแล้วก็แนวหัวนมด้านขวานะคะต่ำกว่าราวนมเล็กน้อยนะคะกดบริเวณกึ่งกลางหรือว่าเรียกว่า sternum นะคะกดทั้งหมดถ้าเราอยู่คนเดียวเนี่ยให้เรากด30ครั้งนะคะเมื่อครบ30ครั้งเนี่ยให้เราเป่าปากนะคะช่วยหายใจเด็ก2ครั้งนะคะเมื่อครบ2ครั้งเนี่ยให้เราตรวจดูว่ามีสิ่งแปลกปลอมมองเห็นหรือเปล่านะคะถ้ามองเห็นให้ใช้นิ้วมือเนี่ยกวาดสิ่งแปลกปลอมออกมาแต่ถ้าในกรณีที่มองไม่เห็นก็คือให้กดหน้าอกไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าเด็กจะรู้สึกตัวหรือว่ามองเห็นสิ่งอุดกั้นทางเดินหายใจหรือว่าทีมแพทย์จะมาช่วยเรานะคะถ้าเกิดว่าเราหยุดระหว่างที่เราช่วยเหลือกรณีที่สิ่งแปลกปลอมยังไม่หลุดออกมาเนี่ยจะทำให้เด็กขาดออกซิเจนนะคะ
อืม
เมื่อสมองขาดออกซิเจนเนี่ยก็จะเป็นอันตรายบางท่านเนี่ยอาจจะถึงเด็กบางคนนะคะอาจจะถึงเสียชีวิตได้เลยค่ะ
อืมอาจารย์คะขออนุญาตรบกวนถามนิดนึงค่ะว่า
ใช่ ค่ะ
กรณีแบบนี้เด็กไม่ควรหมดสตินานเกินเท่าไหร่อะคะอาจารย์
จริงๆแล้วนะคะเด็กไม่ควรหมดสตินานเกิน4นาทีนะคะเพราะว่าสมองของเราเนี่ยสามารถดูในเรื่องของออกซิเจนเนี่ยได้เพียงแค่ประมาณ4นาทีนะคะ
อืม อืม
ถ้าเกิดว่าการช่วยเหลือที่ช้านะคะก็คืออาจจะทำให้สมองขาดออกซิเจนได้นะคะจริงๆแล้วการช่วยเหลือที่ดีที่สุดคือช่วยทันทีเมื่อเห็นนะคะแล้วก็ต้องมีสตินะคะบางคนเนี่ยอาจจะตื่นเต้นทำอะไรไม่ถูกแล้วก็ไม่รู้จักวิธีการช่วยเหลือระหว่างที่พาเด็กส่งโรงพยาบาลอันนี้คือเราต้องกดนวดหน้าอกไปด้วยนะคะในกรณีที่เรามีรถรับส่งนะคะค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะเราก็ต้องประเมินว่า อะไรที่จะเป็นสิ่งที่เราจะรู้ว่าการช่วยเหลือสำเร็จนะคะอย่างแรกเลยก็คือเด็กที่หมดสติกลับมามีสติมากขึ้นแสดงว่าสิ่งอุดกั้นเนี้ยหลุดออกจากทางเดินหายใจแล้วนะคะอีกอันนึงก็คือเราเห็นทรวงอกของเด็กเนี่ยขยับ
อืม
นะคะเวลาที่เราช่วยทำการช่วยหายใจให้เด็กนะคะอีกอันนึงก็คือเราเห็นสิ่งแปลกปลอมหลุดออกมาค่ะค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้มาพูดคุยกันเนาะในเรื่องของการช่วยเหลือเด็กทารกนะคะที่มีการอุดกั้นทางเดินหายใจเบื้องต้นนะคะซึ่งอาจารย์หวังว่านะคะข้อมูลส่วนนี้จะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ปกครองนะคะซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่บางครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ทราบล่วงหน้านะคะเป็นเหตุการณ์ฉุกเฉินหากเรามีทักษะความรู้เนี่ยก็คือสามารถช่วยเหลือได้ทันทีนะคะซึ่งในวันนี้นะคะรายการของเราก็หมดลงแล้วนะคะซึ่งดิฉันก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะอาจารย์กนกอรมังกรประดิษฐ์มากเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยนะคะแชร์ประสบการณ์ให้ความรู้นะคะหากท่านผู้ชมนะคะมีข้อสงสัยต้องการติชมรายการนะคะสามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ Facebook สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ NURADIO นะคะหรือว่าที่ email estate นะคะ nuradio107.25@hotmail.com นะคะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันอาจารย์นิตยานะคะและก็ทีมงานนะคะต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการเรามาโดยตลอดนะคะแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะ